โอเคว่าเออสวัสดีกันด้วยนะครับ เดี๋ยวนี้อยู่ในเกม Anime Battle Arena เหมือนเคยเออไม่ไปไหนหรอกเกมนี้เกมเดียวละไอ้มารักเกมนี้ไงเออคืออ่ะทีมอีกแล้วเหรอ ตอนนี้อยู่กับฟี่นิเวอร์เด้อลูฟี่นิเวอร์ว้าวว้าวว้าว นี่ไงนี่ไงมัด ปืนกลอือดูดูดูที่เกาะด้วยงั้นเลย ว้าวปืนเจ๊กยางยืดทองของกันของกันของกันชื่อว่าอะไรนะมาปืนกลยางยืดตายเจ๊กยางยืดถอยว้าวไอ้ไงเลดหรือว่าเลดโพม ดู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 ต้องรอปืนเจ๊กยางยืดสวย
Nope.
นี่ไงเฮ้ยไม่โดนเหรอไม่โดนเหรอไม่โดนปืนกลยางยืดตายหนึ่งสวยโดนลุมไว้โดนลุมนี่นี่นี่ ว้าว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  เจ๊ก ยางยืดยางยืดเหรอยางยืดยางยืดด้วยยางยืด เฮ้ยโดนล็อกเฮ้ยยิสบูจะมาสู้นิเวอร์ได้ยังไง เปล่าตามผมมาแล้วนี่ไม่ตายไม่ตายนี่ไง เอาแล้วไก่ใส่ นี่ไงนี่ไงนี่ไงนี่ ทะเนกัน ตั้ม อาดปืนกลยางยืดโอ้เจ็บเจ็บท่านี้เจ็บนี่นี่ไง
Nope. Nope. Nope.
พรุ่งนี้แล้วก็ท่าสองไอ้เหี่ยวหุยโหดเกินโหดเกินต้องรอท่าสามมาดปืนกลยางยืดโอ้เจ็บเจ็บ ถอยวิ่งหนีอย่างเดียนโอ้ว่านว่านโอ้ยหมดก่อนปั๊ม นี่ธรรมดาก็ ธรรมดาก็อยู่ไอ้หนู ธรรมดาก็อยู่โอ้ โดนโดนเหลาโดนโดนโดนเหลาหลังไอ้รอเหรอรอเหรอโอ้โหเจอรอต้องมีโนฟามิโกเอ้ย เอ้ยไม่โดนเว้ยเป็นไงล่ะโอ้หัวแตกเฮ้ยมึนมึนชุดสามสามโยกย้ายโยกย้ายสายสะโพกไอ้หนูเฮ้ยโซโล่นี่โอ้แกมาไหนวะเฮ้ยสวยเจ๊กยางยืดปั๊มอุ้ยเกือบมึนนะเกือบมึนโอ้ยตายโอ้ดังมากดังมากเจ๊กยางยืดไม่โดนเลยเหรอ ปั๊ม สองสองไว้สองปืนกลยางยืดเฮ้ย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 โดนสลับท่าแล้วโอ้โดนผ้ามายาเฮ้ยฝนตกเฮ้ยวันนี้ฝนตกเอ้ยแปลงร่างเฉย อุ้ยเอ้ยโดนผมโดนผมโอ้ยโดนเหลาโดนเหลาโดนเหลาโอ้โดนกูโอ้ว้าวโดนเหลาโดนเหลาเอาไปอ้วเอาไปหน่อยละกันเกียร์ใส่แล้วเกียร์ใส่แล้วขอหน่อยละกันเกียร์ใส่เนี่ยจะแน่สักขนาดไหนเฮ้ยเจอโซโลนิเวอร์ เฮ้ยอีดบัวอีดบัวอีดบัวเฮ้อโดนเงาเงาเหลากระบาล เอ้ยใครจะไปยอมว่าโดนเหลาเงากระบาลเฮ้ยเอาหน่อยไหมล่ะก็ตายไปดีโอ้แจ็คอย่างยืดอ่ะนี่มาเป็นคนยางยืดแสบแสบพันพันกันซนี่แมกนัมล่ะเฮ้ยอีจีโกตายเว้ยเฮ้ยเอ้ยเวรละโดนสามโดนสามเวรละเอ้ย ต้องแปลงร่างเฮ้ยแปลงร่างทันอยู่โยกย้ายใส่ธงหน่อยสวยสวยตายไปซะแล้วก็ท่าสเนกกัน ตายหมัดปืนโกนยางยืดโอ้หมดเวลาก่อนนะเฮ้ยแบ็คฮันเตอร์ <laughs> ใจ รอไปอีกรอบปู้
Two thousand years later.
ไอ้ยาทีมแบทเทิลอีกรอบเอ้ยพุ่งมา โดนนะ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 หมัดปืนกลยางยืด เอ้ยอุ้ยอู้ว้าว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 อู้อู้อู้ โดนคอมโบเว้ย นี่ไงนี่ไงถอยสองสองหนึ่งไม่ถือว่าลุมไอ้หนูจานในย่านนี้คิวอะไรสกิลมั่วเป็นไรโดนหน่อยไหมล่ะไอ้หนูโดนหน่อยไหมล่ะไอ้หนูเอ้ยจะตายที่โอ้โหว้าโยกหน่อยโยกซิกแซกซิกแซกซิกแซกรับโชคไอ้พรุ่งนี้เหรอพรุ่งพรุ่งนี้เหรอเฮ้ยปั๊บปั๊บปั๊บเอาเวนละโอ้โหตายโคตรเลยนี่เป็นไอ้ ทางเลยฝนตกอีกแล้ว จังหวัดเหนือพาฝนตกจังเลย เป็นไรเป็นไรตายไปเฮ้ยเฮ้ยเจอเหรอเจอตายเก็บแล้วสามตัวเฮ้ยโหดเกินขออภัยในเสียงฝนตกด้วยนะครับมันเกิดขึ้นตามธรรมชาติเราไม่มีสิทธิ์ไปห้ามมันได้เอ้ย โอ้หนักหนักขึ้นละ เอ้ยโหดเกิน เอ้ย ไม่หลบตายไม่หลบตายไม่หลบตายนี่เป็นไงล่ะตายตายโอ้โหหนักหนักฝนตกหนักอ่าเน็ต เฮ้ยไอ้เน็ตกากโอ้ดังเกินฝนตกฝนตกดังเกินฝนตกดังเกิน เฮ้ยฝนตกดังเกินฝนตกก็ไม่ใช่ปัญหาครับนี่เป็นไงล่ะเอ้ยเอ้ยเอาไปกินหมัดอย่างนี้ เฮ้ย ปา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 เฮ้ยไม่ตีเพื่อนเราไม่ตีเพื่อนเรา ขอจาดหน่อยเอ้ยแลกแลกแลกเน็ตขยะเน็ตขยะอ่าฝนตกฝนตกฝนตกเอ้ยเอ้ยเอ้ายิ่งพูดยิ่งตกหนักเว้ยเฮ้ย ป๊าบป๊าบตายตายเอ้ยฝนตกโอ้โห โอ้ไม่ได้ยินอะไรละ ว้าวว้าวว้าว อะไรเป็นไรทำไรทำไร เอ้ยทำไรทำไร มาปืนกลยางยืด ไอ้ใส่เลย มอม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 มก็เน็ตขยะไม่ว่าอยู่ที่ไหนพวกเราก็ไปถึง ไม่ว่าอยู่ที่ไหนพวกเราก็ไปถึงโอ้โห มาเป็นกลยางยืดอู้เจ็บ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  เงาเงาอยากเหลากระบาลเลยหนูเงาเงาเงาอยากเหลากระบาลเลยหนูเฮ้ย เกือบตายเกือบตาย นี่เราเป็นไงเป็นไง เงาเงาอยากเหลากระบาลบ้าไอ้หนูเงาเงาอยากเหลากระบาลบ้าไอ้หนู ที่ชอบนะ นี่ไงมาบึงกลเออผมบอกเลยนะว่าขออภัยในฝนตกนะที่นี้ด้วยไอ้สัตว์เลยฝนตกเพราะมึงเกี่ยวปะ ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยว เฮ้ย เฮ้ย เน็ตแหลกเหรอเน็ตแหลกเหรอ เอาไปปืนกลยางยืดไปหน่อยเลยเวน โอ้โหเฮ้ย เป็นไรเฮ้ยไม่โดนว้าว เกมมันช่างดูเดือดเผ็ดมันจริงๆเฮ้ย วาบหนีคิดว่าหนี ไม่ทันหรอกเฮ้ยทันเหรอ เป็นไรวะลูฟี่เป็นไรลูฟี่เป็นไร เป็นไรลูฟี่ลูฟี่เป็นไรโอ้โอ้ my god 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 อ้าอ้าจุกครับจุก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 เจ็ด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 สิบห้าไอเวนไม่ใช่ ครับหัวแตกมันไม่ตาย เอาไปแล้วกันไม่ตายเหรอไม่ตาย ตายแล้วไม่ตายนี่เป็นไปไม่ได้นะ บอกเลย ตายนี่เป็นไปไม่ได้นะ เฮ้ย เฮ้ย สู้กับอิจิโกะเหรอ แน่จริงลงมาสิวะนี่ไงนี่ไง นี่ไง ลูฟี่น้องกับพี่มันต่างกันไอ้หนู งงอะไรเอ้ยไอ้ไม่ตายเว้ย สุดยอดเลยวะบางทีแม่งเฟี้ยวฟ้าวลาดพร้าวลาดยางจริงๆนะโอ้โห แล้วเราแค่เราฝนมาตกได้ยังไงนะฝนตกนะฝนตกไม่ใช่ปัญหาใช่ไหมครับผมต่ออีกเกมอีกเกมเกมสุดท้ายเว้ยไปเลยเรามาอยู่ดีป้าอาลองเว้ยที่เราตีอาลองไง เฮ้ยจัดเลยลูฟงลูฟี่อยู่ไหน อยู่ไหนอย่ายืนค้างให้พี่หนูอย่ายืนค้างให้พี่ไอ้หนูพี่บอกเลยพี่บอกเลย อืมอืมอู้ตาย ตาย ตายอย่างเดียนตายอย่างเดียนเฮ้ยปั๊บไม่โดนเว้ยเฮ้ยมึงเป็นไรมึงเป็นไร เป็นไรนักหนาวะนี่ไงสะบัดเมาส์เรียกเขาเรียกว่าสะบัดเมาส์เว้ย
Okay.
เอาเจอปืนกลยางยืดหน่อยเป็นไงตายเว้ย เฮ้ยเมื่อกี้เราตีสันติเลยนะอะไรเป็นไรโอ้ตันโคตรเยอะเลยมีตันก็ต้องมีจากอะไรวะเฮียอะไรเอ้ยเอสเหรอ เรามาฆ่าพี่ชายดีกว่า มันจะไม่ตายเพราะ อาคาอินุหรอหรือว่าอาคาปะไง เฮ้ย ป๊าบป๊าเอ้ยลูฟี่นี่ไงสะบัดเมาส์พอแล้วน้องมันคนละขั้นโอ้โหว้าวว้าวมันคนละขั้นไอ้หนูพี่ก็ไม่โดนวะ รู้จักจุกวะไอ้น้องรู้จักจุกวะเฮ้ยกองเหรอเฮ้ยสะบัดเมาส์แล้วกดชี กดคิวกดคิว เอ้ยเอายืนนิ่ง ของหวานของหวานเอาเกือบตาย ปั๊ม ไม่รอดเลย อุ้ยซากุระพี่ไม่ยอมนะพี่ไม่ยอมพี่ไม่ยอมนะพี่ไม่ยอมพี่ไม่ยอมนะพี่ไม่พี่ไม่ยอมนะพี่ไม่ยอมพี่ไม่ยอมนะพี่ไม่เออเจอเจอตายแล้วเหลินตายแล้วเอ้ย ศัตรูตายแล้ว ไงเกียร์ทีหน่อยเป็นไงอื บุ้มเราจะไปขึ้นยอดอัลฟาเลสอัลฟาเลสกันละ เอาชาร์จตาบันหน้าสาบ้างนะปืนกลใหญ่ไซบี้แล้วนี่ไงน้องพี่เจ็บกว่าพี่เจ็บกว่า พี่เจ็บจริงๆด้วยโอ้โอ้พี่จะตายแล้วเจ็บจะตายแล้วเออมามา ช่วงนี้หน้าฝนฝนก็ตกพำพำนี่ผมพยายามพูดให้ดังนะเนี่ยนะเฮ้ยเอ้ยไม่โดนเลยไม่โดนเลย เออเออเออจะเออ เฮ้ยเป็นไรนักหนาวะ นี่ไง ตายไปดิ ไม่ตายเหรอ ต้องเจอต้องเจอเฮ้ยชื่ออะไรจำไม่ได้นะดูอยู่แปลงร่างเกียร์สี่แล้วหลบเลยหลบเลยหลบเลยเหมือนแค้นเหมือนแค้น เหมือนแค้นแต่ก็ไม่ได้แค้นอะไรหรอกนี่ไงนี่ไง เฮ้ยเกือบ นี่ไง มาดิเฮ้ยทอดจีตายเลยไม่ไหวแล้วนะไม่ไหวแล้ว ไม่ไหวแล้ว ทำไมสีแดงมันมีเยอะจังวะนี่ไง skill มั่วก็ นี่ไง skill มั่วก็ตายไม่ตายไปขอชุบหน่อยแล้วกัน นี่เฮ้ยไม่โดนว่ะ จุกเลยจุกเลย รอจังหวะรอจังหวะรอจังหวะ รอจังหวะรอจังหวะรอจังหวะโอ้ โอ้โอ้ my god โอ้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 โดนคางงวยใครวะนี่ไงไอ้ใส่เลยกลัวไม่ได้ใช้อ้าวค้อนไปแล้วไอ้หนูค้อนไปแล้วเหรอหนูตายโซโลมาที่หลังแต่ว่าตายเอ้ยโดนใครไม่โดนโซโล ไปแล้วนี่ครับ ไอ้ไงเป็นไงล่ะเป็นไงล่ะอุ้ยตายเอ้ยต้องโดนหมัดนี่หมัดยางยืดแต่ไม่ใช่ยืดธรรมดายืดยืดเหี้ยอะไรไปแล้วโอ้โหโอ้โอ้โอ้ my god โอ้ my god ขอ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 ตะบันหน้าหน่อยไม่ทันเอ้ยหมดเวลา เหี้ยเอ้ยชนะว่ะเฮ้ยจีจีว่ะไอจีจีนะจีจีไม่เห็นไหมจีจีว้าวจบไปที่เรียบร้อยแล้ว โอเคครับถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ผมด้วยนะเพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปต่อไปนะใครที่ผ่านเข้ามาดูที่อย่าลืมกดไลค์นะครับขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์นะครับขอบคุณมากครับอย่าลืมกดไลค์มากๆครับครับบาย